สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ คลิปนี้ดวงรายสัปดาห์ สองถึงแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกครับนี่ดาวประจำตัวก็คือดาว พระอังคาร ดาวพระอังคารนั้นอยู่ร่วมกับดาวพุธดาวศุกร์ดาวพระเกตุอยู่ในภพกัมมะภพที่สิบเกี่ยวกับการงานนะครับดาวพระเสาร์นี่โยกหน้าดวงชะตาอยู่ในภพสหัชชะเป็นเกษตราธิบดีนะครับดาวพฤหัสนี่ดาวการเงินเลยนะเป็นสี่ปทุมเกณฑ์นะเป็นสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยมฤตยูอยู่ในภพอรินะครับพระราหูเล็งลัคนาอยู่ในภพที่เจ็ดเป็นองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์นะดาวอาทิตย์ดาวการงานอยู่ภพสุภะเป็นมหาจักรนะครับดาวพุธเองก็ได้สามตำแหน่งเลยนะมหาจักร อุจจวิราชราชาโชคนี่นะครับ สัปดาห์นี้ถือว่า สวยงามเลยทีเดียวแหละเพราะอะไรเพราะเขาเรียกว่ามีดาว ครบทั้งสี่ธาตุในรูปดวงนะในรูปดวงซึ่งจะเป็นอย่างนี้ไปอีก หลาย สัปดาห์นะเป็นเดือนเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก แบบนี้เขาเรียกว่าได้ดวงจตุสไดนะจตุแปลว่าสี่ นะ จตุสไดชั้นสองนะมีชั้นสองชั้นสามด้วยนะเหมือนรถไฟอะนะชั้นสองก็คือชั้นกลางอะนะชั้นกลางเพราะอะไร ลัคนาราศีพิจิกเนี่ย เป็นราศีกลางธาตุเป็นราศีธาตุน้ำกลางธาตุก็เป็นชั้นสองชั้นกลางนะสี่ธาตุครบมีอะไรบ้างเริ่มด้วยลัคนาเห็นไหมลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก ถูกไหมครับนับไปสี่ราศีมีดาวพฤหัส เป็นอุดมเกณฑ์เนี่ย นับไปอีกสี่ราศีมีดาวพระราหูเป็นองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์นะนับไปอีก สี่ราศีนี่เห็นไหมเพียบเลยเนี่ย เป็นกากบาท อ่าเป็นกากบาทแบบนี้ อันเนี้ยถือว่าดีในดวงเขาเรียกว่าอะไร ดวงชะตาของมนุษย์มันต้องประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่ใช่ไหมการที่ตัวธาตุทั้งสี่เนี่ยนี่ธาตุน้ำนี่ธาตุลม ธาตุดิน ธาตุไฟอ่าดินน้ำลมไฟครบถ้วนฉะนั้น เขาเรียกว่ามันมีความสมบูรณ์ในดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วแต่ละดวงล้วนได้ตำแหน่งดีพฤหัสปทุมเกณฑ์ถูกไหมครับราหูเป็นทั้งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ ส่วนตรงนี้นี่ดาวพุธเป็นอะไรมหาจักรอุจจวิราชราชาโชคแล้วก็ อยู่กับดาวคู่ธาตุคือดาวศุกร์นะแล้วศุกร์กับอังคารนะอังคารคือดาวประจำตัวของท่านเห็นไหมดาวตนุรักษ์ก็เข้าไปเกี่ยวด้วย เนี่ยเขาเรียกว่าได้เกณฑ์จตุสดายแบบเขาเรียกว่าครบถ้วนถึงแม้ว่าลัคนาจะไม่มีดาวอยู่ แต่ดาวตนุรักษ์ก็ไปอยู่ร่วมตรงนี้ด้วยนะถือว่าใช้ได้ถือว่าผ่านกฎเกณฑ์เนี่ยรูปดวงจตุสดาย มีธาตุครบทั้งสี่ธาตุมันดียังไงมันสมบูรณ์ไงมันสมบูรณ์ในทุกๆด้านนะเพราะอะไรลัคนาคือตัวตน ภพนี้คือภพพันธุหลักทรัพย์ ภพนี้คืออะไรคู่ ภพนี้คืออะไรกัมมะเห็นไหมชีวิตคนเรา ตัวตัวเองนะ แล้วก็บ้านเรือนที่อยู่อาศัยครอบครัว นะคู่ คู่นี้ก็รวมทั้งคู่ครองด้วยคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคนที่เราติดต่อประสานงานด้วยคือการเจรจาสื่อสารนะ กัมมะก็ชัดเจนเรื่องของการงานเห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันสมบูรณ์พอมันสมบูรณ์แล้วเนี่ยชีวิตมันก็ ตรงนี้ดีทุกอย่างมันก็โอเคแล้วล่ะสี่เรื่องนี้ถูกไหมสี่เรื่องนี้ดีก็ถือว่าใช้ได้นะมาดูเรื่องการเงินสักนิดหนึ่งการเงินเป็นไงดาวพฤหัสโยกหน้าดวงชะตา อย่าไม่ใช่โยกหน้าโทษทีเป็นปทุมเกณฑ์อย่างที่บอกเข้าเกณฑ์จตุสดายด้วยนะครับถือว่าให้คุณและดูดิ ที่ให้คุณเพราะอะไรเขาเล็งกันด้วยเห็นไหมดาวพฤหัสเล็งมาที่ดาวอังคารดาวตนุรักษ์เล็งมาที่ดาวศุกร์ เล็งมาที่ดาวพุธดาวพุธคือดาวอะไรครับเจ้าเรือนลาภะ ลาภะเป็นมหาจักรโชคลาภก็ยิ่งใหญ่ แต่ถามว่าโชคลาภมันง่ายไหมมันไม่ง่ายมันไม่ใช่โชคลาภแบบลาภลอยมันคือโชคลาภที่เกิดจาก การงานเพราะเขาอยู่ในภพกัมมะ นี่นะแต่เป็นมหาจักรมหาจักรก็เหนื่อยมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันโฉงเฉงเนี่ยชอบเหลือเกินนะคำนี้นะฟันโฉงเฉง มันเห็นภาพ นอกจากจะเป็นมหาจักรแล้วยังเป็นอุจจวิราชและก็ราชาโชคด้วยนะอุจจวิราชราชโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าเห็นไหมชัดเจนแล้วเขาอยู่กับดาวอะไรดาวตนุรักษ์ดาวอังคารนะอยู่ร่วมกับดาวศุกร์นะดาวเจ้าเรือนปัตตานีนะครับ เนี่ยลัคนาราศีพิจิกเนี่ยพิเศษ พิเศษเพราะอะไร ราหูเล็งลักเนี่ยถ้าเป็นลัคนาราศีอื่นก็ โดนพินทุบาทแต่สำหรับลัคนาราศีพิจิกไม่โดนครับกลายเป็นองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ กีตะสัตตะพึงเฉลียวอยู่พิจิกแห่งเดียวเท่านั้นนะภูมิอสูรเทียวสถิตสัปตเกณฑ์พ่อ นี่เห็นไหมเนี่ยถือว่าเป็นองค์เกณฑ์แล้วก็ อุดมเกณฑ์ด้วยนะ กีตะคืออสุรินทั้งภูมินสหัสพันปัตตนิสุภะอันวินาศนั้นอุดมเกณฑ์ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะดาวประจำตัวคือดาวอังคารครับไปอยู่ในเรือนการงานเห็นไหม ตัวท่านเองก็ต้องมีส่วนในเรื่องของงานมีส่วน หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ และดูดิดาวเจ้าเรือนลาภาเขามาอยู่ด้วย แต่ไม่ง่ายเพราะมันเป็นมหาจักรและที่สำคัญเนี่ยอังคารกับพุธเนี่ยไม่ใช่คู่ศัตรูกันโดยตรงนะแต่มันเป็นลักษณะของการ เขาเรียกว่าเป็นเป็นเรื่องของมีเหตุให้เรื่องของการพูดการเจรจาที่ อาจจะจำเป็นจะต้องพูด ตรง พูดชัดตรงประเด็นแต่ก็อย่างที่บอกครับไม่แนะนำให้ไปทะเลาะเบาะแว้งหรือมีเรื่องนะ บางคนเนี่ยเขาจะบอกว่าไอ้คู่นี้เป็นเป็นคู่ปากเสียจริงๆไม่ใช่มันเป็นคู่ที่ว่าอังคารนี่คืออะไรกล้าแข็งขยันถูกไหมพุธคือเจรจาอ่อนหวานเนี่ยสองอย่างนี้สามารถเอามาผสมกันได้ก็คือเราพูดด้วย เขาเรียกว่าเจตนาดีเป็นกัลยาณมิตรแต่ต้องพูดด้วยความสัตย์จริงพูดด้วยแบบตรงไปตรงมาพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันจะจัดการปัญหาได้เห็นไหมและที่สำคัญเขามีดาวพฤหัสเล็งอยู่เห็นไหมเขามีดาวพฤหัสเล็งอยู่ฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่คู่ศัตรูกันเพียงแต่ว่าอ่ามันเป็นคู่เรียกว่า คำพูดกับความจริงความตรงเนี่ยบางทีมันขัดแย้งนะเพราะว่าคำพูดเนี่ยบางทีมันต้องพูดให้สวยหรูพูดให้อะไร มันก็ ต่างจากความจริงแต่ทีเนี้ยคู่นี้เขามาพูดเขามาอยู่ด้วยกันมันก็เลยต้องดัดแปลงให้ได้เกิดประโยชน์ต่อดวงชะตาเราสูงสุดครับ อ่า อันนี้ก็พูดตรงๆว่าถ้าเกิดว่าใจร้อนพูด แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รักษาน้ำใจหรือพูดแบบจะเอาชนะกันให้ได้ อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันจะเสีย แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้จักปรับนะคำพูดพูดให้ดีพูดให้ตรง ก็สามารถพลิกให้เป็นประโยชน์ได้นะเพราะว่าตำแหน่งเขาไม่เสียไงครับตำแหน่งเขาดี นะดาวเจ้าเรือนกัมมะก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์เป็นไงมหาจักร อยู่ในภพสุภะด้วยนะเห็นไหมดีเลยทีเดียวพระจันทร์นะช่วงวันที่สองวันที่สามเนี่ยนะอาจจะต้องเรียกว่าระมัดระวังตัวสักนิดหนึ่งคือราหูเล็งลักเนี่ยดีเพราะเป็นองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์แต่พอพระจันทร์มาร่วมด้วยมันเกิดคลาด นะคลาดมันคือความมืดมัวความไม่แน่นอนอึมครึม สองกับสามนะวันที่สองวันที่สามจันทร์กับอังคาร อาจจะต้องเขาเรียกว่าเซฟตัวเองระมัดระวังในการติดต่อเจรจาหรือทำอะไรการคิดตัดสินใจอะไรถ้า เขาเรียกว่า เลื่อนไปก่อนหรือว่าลักษณะของการคิดให้รอบคอบให้ดีก่อนจะเป็นการดีมากกว่านะครับคือบางทีเนี่ยราหูกับจันทร์เนี่ยมันเป็นคู่คาดคู่บังบางทีเราอาจจะเห็น ข้อมูลที่ที่ไม่หมดแล้วก็ตัดสินใจฉะนั้นก็เราระมัดระวังการตัดสินใจรวมทั้งการใช้ชีวิตทั่วไปด้วยนะครับ สี่ห้าสี่ห้าพระจันทร์ตกมรณะก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันตกในเรือนพุธ ตกในเรือนพุธเรือนคู่มิตรนะ เนี่ยมันจะดีต่อเมื่อเนี่ยสามหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดพระจันทร์เป็นเกษตรแหละและอยู่ในภพที่เก้าเห็นไหมอยู่ในภพที่เก้าก็ถือว่าดีครับสวยงาม ถือว่าสวยงามนะถึงแม้ว่าจะมาอยู่ร่วมกับอาทิตย์นะก็จันทร์ดับก็วันพระ ก็ไม่มีอะไรนะก็ทุกทีอยู่แล้วทีนี้อาจจะต้องระมัดระวังเนี่ยเรื่องความใจร้อนเพราะอะไร อาทิตย์กับเสาร์เขาก็เล็งกันเป็นคู่ธาตุไฟนะเสาร์เพนนะอย่างเงี้ยเพนไม่ธรรมดาเพนพักด้วยนะเสาร์กำลังถอยหลังอยู่เจอแสงจากอาทิตย์ไปก็เพนนะเป็นคู่ธาตุไฟก็ระวังเรื่องความ ความใจร้อนความรุนแรงสักนิดนึงเนี่ยเหตุเกิดอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้เนี่ยมันมีดาวคู่ธาตุไฟทำปฏิกิริยาต่อกันแล้วที่เห็นไหมคู่คำพูดคำจาเจรจาเนี่ยก็ระมัดระวังครับเนาะระมัดระวังถ้า เรื่องของคำพูดเนี่ยมันอยู่ที่การ เราจะคิดให้รอบคอบประดิษฐ์ถ้อยคำให้ดีนะฉะนั้นก็ก็ถือว่า อันนี้มันออกห้าสิบห้าสิบนะพูดดีมันดีเลยพูดดีมันได้งานได้ลาภได้อะไรนะแต่ถ้าเกิดพูดเสียก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันบ้างนะครับแต่โดยภาพรวมลัคนาราศีพิจิกสัปดาห์นี้สวยงามครับผ่านไปได้อย่างดีมากนะได้จตุสดัยนะเกณฑ์ได้เกณฑ์ทุกอย่างครบถ้วนนะสมบูรณ์ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนา มหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลอ่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ